สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดย KruYing กฤติกาค่าวงค่ะ แล้วเราพบกันในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเรื่องของน้ำในท้องถิ่นของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 จากภาพข้อใดไม่ใช่แหล่งน้ำผิวดิน ข้อที่ 2 ข้อใดจัดเป็นแหล่งน้ำใต้ดิน ก บึง ข คลอง ค มหาสมุทร ง น้ำบาดาล ข้อที่ 3 แหล่งน้ำข้อใดมีปริมาณน้ำมากที่สุด ก บึง ข มหาสมุทร ค แม่น้ำ ง น้ำใต้ดิน หลังจากจบบทเรียนนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนควรทราบนั่นก็คือ แหล่งน้ำบนโลกอยู่ที่ใดบ้าง น้ำแต่ละแห่งมีปริมาณเท่าใด เราสามารถนำน้ำทั้งหมดมาใช้ได้หรือไม่ และเราสามารถอนุรักษ์แหล่งน้ำได้อย่างไรค่ะ น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช สัตว์ และมนุษย์ เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ดื่มน้ำ นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆ เช่น อาบน้ำ แปรงฟัน ซักผ้า และล้างจานเป็นต้นค่ะ น้ำเหล่านี้มาจากแหล่งน้ำต่างๆ แหล่งน้ำเป็นบริเวณที่มีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก แหล่งน้ำมีอยู่หลากหลายประเภท ทั้งแหล่งน้ำที่อยู่บนผิวดิน และแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ผิวดิน แหล่งน้ำที่อยู่บนผิวดิน เป็นแหล่งน้ำที่น้ำอยู่บนผิวของพื้นดิน เช่น น้ำจากแหล่งต่างๆ ได้แก่ แม่น้ำ บึง ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร เป็นต้นค่ะ น้ำที่อยู่ใต้ผิวดิน เป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากการสะสมของน้ำฝนที่ซึมผ่านชั้นดินและชั้นหินลงไป แล้วกักเก็บเอาไว้ใต้ดินประกอบด้วย น้ำในดินและน้ำบาดาล แหล่งน้ำที่อยู่ใต้ผิวดินนี้ ถ้าเป็นน้ำที่แทรกอยู่ในเนื้อดินจะเรียกว่าน้ำในดิน แต่ถ้าเป็นน้ำที่ถูกขังอยู่ภายในช่องว่างของชั้นหินที่อยู่ลึกลงไป จะเรียกว่าน้ำบาดาลค่ะ โลกของเราถูกปกคลุมด้วยน้ำถึง70%ของพื้นที่ทั้งหมด หรือคิดเป็น 3 ใน 4 ส่วนของพื้นผิวโลก มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ซึ่งอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ ทั้งแหล่งน้ำผิวดิน เช่น ทะเล มหาสมุทร บึง แม่น้ำ และแหล่งน้ำใต้ดิน เช่น น้ำในดินและน้ำบาดาล น้ำทั้งหมดของโลกแบ่งเป็นน้ำเค็มร้อยละ 97.5 ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรและแหล่งน้ำอื่นๆ และอีกประมาณร้อยละ 2.5 เป็นน้ำจืด ถ้าเรียงลำดับปริมาณน้ำจืดจากมากไปน้อยจะเป็นดังนี้ค่ะ ธารน้ำแข็ง น้ำใต้ดิน ทะเลสาบ ความชื้นในดิน ความชื้นในบรรยากาศ บึง แม่น้ำ และน้ำในสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นช่วงเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน ข้อที่ 1 จากภาพข้อใดไม่ใช่แหล่งน้ำผิวดิน และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองูนั่นเองค่ะเด็กๆ ทำถูกกันใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่ 2 ข้อใดจัดเป็นแหล่งน้ำใต้ดินก บึง ข คลอง ค มหาสมุทร ง น้ำบาดาล และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองู น้ำบาดาลนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่ 3 แหล่งน้ำข้อใดมีปริมาณน้ำมากที่สุดก บึง ข มหาสมุทร ค แม่น้ำ ง น้ำใต้ดิน และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ มหาสมุทรนั่นเองค่ะ ทำถูกกันไปกี่ข้อคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ KruYing และห้องเรียนวิทยาศาสตร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ